วนี่ก็เหลือแค่ตรงนี้นะ ไปด้วยกันว่าจะเป็นไง ถึงแล้วค่ะใกล้ถึงแล้วนะใกล้ถึงแล้วตื่นเต้นจังเลย นี่ค่ะทุกคนมาอัปเดตแล้วนะ ไปดูกันว่าจะเป็นอะไร นี่อัปเดตแล้วนะอัปเดตแล้ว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  ตัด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  จากที่ผ่านชั้นสีดำและชั้นสีชมพูมาตั้งนานอัปเดตแล้วค่ะ ถึงแล้ว ก็เตรียมขึ้นมาดูดี ลืบจืบขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับดูดิครับดูดิครับ นี่ค่ะแล้วก็จะบอกเช่นเคยนะที่เราจะได้ไปโผล่ตรงนั้น จำได้ปะที่เราจะได้ไปโผล่ตรงไอ้กล่องสีชมพูที่เราพูดให้ฟังตอนหนูชั้นสีเหลืองนะคะเราจะไปโผล่ตรงนั้นแหละ โอ้ยไม่ชอบเลย รีบเฮ้ย ไม่ชอบเผลอไปนิดเดียวก็ตกอ่ะ นี่ทุกคนหลักฐาน ไม่ได้ให้ใครเล่นให้เลยนะ เล่นเองทั้งหมดเลย นานมาก จึ๊บ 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 จึ๊บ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 เออเฮ้ยไปนะคะ จึ๊บอ่ะ นานมาก มันม่วง นานมากมากมะม่วงมะม่วง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ซื้อ ไปไปกัน กัน จึ๊บ ปึ๊บคอมฟอร์ตบิวตี้ผมโฟม ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะถึงแล้วถึงแล้วแต่นะทุกคนอ่านั่นแหละจะไปโผล่ตรง กล่องสีชมพูตรงนั้นแหละ ปึ๊บ ป๊อบค่ะนี่ไง ขอบคุณสำหรับการเล่นเนี่ยค่ะจะได้พรมบิน นี่เด็ดๆนี่ แล้วก็จะได้สีผิวใหม่ด้วย นี่ ใช่อันนี้ก็คือกลับไปที่ล็อบบี้นะ กลับไปกันนะเดี๋ยวเราจะทำภาพสวยให้ดู เราจะขึ้นไปก่อนนะคะ โอ้ ขึ้นไปกันทุกคนดูดิ ขนาดใช้พรมบินนะเนี่ย ยังจะขนาดนี้ แล้วดู มา เราจะทำให้ดู โอ้ว่าปีบัดพีริดีจะได้ไหมสปี เออว่าพี่เสร็จแล้วนะคะทุกคน ไปกันแล้ว